พี่นองเอ้ยสองพันปีที่หลวงพลสัตว์โลกในสากลบบหุนพอแสงสวา่างพระพุทธองค์ผู้พลางตรัสรู้เหตุการณ์แจ้งไปเมื่อถุกด่านเพนเห็นปองของกรรมจึงได้นำพระธรรมสอนโปรดสัตว์ขจัดหอนลองฟังกลอนตามขันสารพันสิขอกล่าวประวัติขององค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้า ตำราวเวาได้กล่าวน้ำพี่นองเอ้ยเชิญรับฟังสารพันจะได้กลา่าวตามเรื่องรา,ราวประวัติพระพุทธองค์สีทาาักะพระนามเดิมพระองค์เชื่อสากายา วันนาองค์กษัตราเกิดอินเดียกรุงกาบินลาพาเป็นลูกกษัตริย์พระเจ้าสุทธทนะกับพระนางสิริมหามาสาดสด็จกลับเทวทหา ถึงส่วนลุ่มพีนี้ว่านประสูติวันสุขขึ้นสิบห้าคำวันเพียนเดือนหกตกราศีปีจอพระมาดานอสิ้นพระชนจะไปส่งประสูตดดิ เพียงเจราตรีพระนานางประชาบอดีโคตามีรักดาชีวีเฝ้าหมองใหญ่อาทรพอถึงตอนได้สิบกพระชันาสาทรงได้ผู้วิวา โสธาราพิมพาส่งครองคู่ยี่สิบเก้าพระชันสาส่งได้บุตราคู่บุญญาพระราหุนส่งวายุนในหวงพระทยสาเด็ดปเห็นคน อบอกบวชกับในชั้นในราตรีกันทะกะภาชีอนุมาฟังนาทีรักายทรงทษรามา รดที่ใต้ต้นโพริมฝั่งเมรันชาราแดงถามโปรดสาลทั่วลาทั้งปวงประชาทั้งพระองศา พระองค์สี่สิบ้าพรสาทรงประชนึงไวชาราแปดสิบพระชันสาพระองค์ทรงโปรงพระทัยละสังข คูเม <cin stereotype and als> <f dragging> ืองกูสีนาราสรรเสาโสุไปทั่วโลกาองค์พระสาสดากล่าวอำลาพระอนุรพระตถาคตเจ้าได้ตรัสแก่พระอนุร ของห้าสิยุไปบบมีได้สาวเกยไให้สังวัเอาไว้สังขารคนนั้นบบเทียงวายาธรรมมาสังขารานิจจาบ่เทียงมันคือร่างเสื่อมสาร มีเกิดขึ้นแล้วก็ได้ด่าห้ามลวงหายไปยามามัวอะไรเมียนภายบนีปนบ้างเป็นตนสแสวงสร้างทางพระธรรมไมคือว่าพุทธศาสานาเฮาสิว่างไวไออ้ให้อารุณทาน วันเพียงเดือนหกที่ตายตนรังคูวันประสูตรสรูปรินิพานชาพุทธขนะนั้งวันวิสาขาบูชาผิดพลาดนั้นโปรดอภัย